ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซองจินอูหรือ Solo Leveling Arise นะครับ วันนี้มาพูดถึงไกด์เพิ่มพลังต่อสู้ สองแสน นะครับ ก็สำหรับสายฟรีสายเติมน้อย รับประกันพลังถึง สองแสน เพื่อนๆจะผ่านทุกคอนเทนต์ง่ายๆแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวพระเอกกันเลยดีกว่านะครับ ก็อาวุธเลยครับ เอส เอส อาร์ หนึ่งร้อย ก่อนเลยครับสอง เอ่อ สองอาวุธนะครับ อาวุธอะไรก็ได้จะขอเป็น เอส อาร์ เอส อาร์ จะพลังเยอะกว่า เอส อาร์ นะครับ ก็พยายามปลดเลเวลไปครับ แต่ช่วงปลด แปดสิบ แปดสิบ ไป แปดสิบเอ็ด อันเนี้ยมันจะใช้เยอะนะ การปลดที่อาจจะมีปัญหาก็คือเจ้าใบนี้นะครับ เจ้าใบนี้นะ นี่ มันจะปลดตั้งแต่ หกสิบ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็มันจะใช้อย่างละหนึ่งอย่างละสอง ถ้า แปดสิบ ใช้สามใบนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถหาจากเกตได้หรือไม่ก็การย่อยอาวุธม่วงครับ มันจะได้หินสีม่วงมาเห็นปะเพื่อนๆก็เอาหินนี้มาแลกได้ครับ ต่อไปเป็นในส่วน อ้าว ใส่ skill เพิ่มได้ด้วยเหรอ อ๋อ ปลดอาวุธ จุ๊บจุ๊บ พลังเวทเพิ่มขึ้น อ่ะ นี่ก็ได้ อ่า ต่อไปเป็นส่วน Artifact นะครับ Artifact นี่ต้องบอกบอกว่าใส่สีทองพลังมันจะได้มากกว่าสีม่วงครับ แต่ว่าอย่างที่บอกพยายามหา เอ่อ ออฟที่มันเกี่ยวกับพลังโจมตี พวกโจมตีเปอร์เซ็นต์น่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น เอ่อ damage critical เนี่ยจะบวกพลังเยอะ พยายามเน้นพวกค่าที่เป็นแบบพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆแค่นั้นครับ แล้วก็พยายามใส่ เอ่อ option สี่ สี่ชิ้นให้ให้ตรงกันด้วยนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วน Hunter นะครับ Hunter ก็อาวุธก็เป็นไปได้ใส่ประจำตัวด้วยนะครับ แล้วก็พยายามหาซ้ำมาตีบวกกันเยอะนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนเลเวล เลเวลก็เออได้มาจากตัวละครหลักเรานะครับ อย่างจินอู ถ้าจินอูหกสิบ ก็สามารถอัพได้ถึง หกสิบ ประมาณนี้ อย่าลืมมาวิวัฒนาการเนื้อหาตัวซ้ำมาด้วยนะครับ skill นี่เวลาอัพนี่ได้พลังต่อสู้ด้วยนะครับ ได้ไม่เยอะมากแต่ก็ได้นะ artifact เหมือนกันพยายามใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็พยายามคัดออฟหาเป็นพวกเปอร์เซ็นต์เยอะๆ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ damage critical เอ่อ พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกพลังเปอร์เซ็นต์น่ะ มันจะได้พลังต่อสู้เยอะประมาณนี้นะครับ และแน่นอนว่าอย่าลืมทำสามตัวละครด้วยครับ หลังจากทำสามตัวละครเสร็จก็ค่อยมาทำตัวอื่น แค่นี้ครับเสร็จแล้ว อันนี้มีจะพูดแบบกระชับกระชับไวๆอะนะ ต่อไปก็คือคลังอาวุธครับ พยายามปลดให้ไปไกลที่สุดเลย เพราะว่ายิ่งปลดไกลได้เราก็ยิ่งได้เยอะครับ เพราะว่าเราเอาพลังไปใส่ชิ้นนึงเนี่ย เอาของ เอส อาร์ ไปใส่เนี่ย มันจะบวกพลังประมาณ สามสี่ พัน แล้วก็อาวุธไหนที่เพื่อนๆใช้ประจำก็อย่าลืมมาอัพด้วยครับ เห็นไหมเราสามารถอัพได้ เห็นไหมมันจะบวกพลัง R เอส อาร์ โอ้โห เอส อาร์ บวกเจ็ดสิบห้า บวกเยอะมากเลยนะ อันนี้ปืนหมีใช้ประจำอยู่แล้วก็อัพไปเลยแล้วกัน บวกเท่าไหร่ โอ้โห บวกพันสี่เหนาะๆเลยนะ ใช้หมีใช้แต่ดาบกับไอ้นี่แหละ ก็อัพแต่นี่ อย่าลืมหานาฬิกามาอัพด้วยนะครับ แต่แนะนำคือพยายามเปิดให้ครบก่อนดีกว่า เปิดให้ครบเสร็จแล้วค่อยมาอัพดีกว่า แค่นั้นเองครับ ต่อไปมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว การเพิ่มพลังมีแค่นี้จริงๆ เกมนี้นะ ดีครับ เล่นเข้าใจง่ายดี เอ่อ มีอะไรอีกไหมใช่ไหม ไม่มีแล้วผสมพุติบอ่ะต่อไปเป็นในส่วน Battle Class นะ อันนี้ถ้าพลังเพื่อนๆอ่ะตอนนี้หมีไปอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แต่ก็เพื่อนๆที่แบบว่าเออพลังเยอะกว่าก็จะดีครับ เพราะว่ามันก็ยิ่งได้เพชรกับเงินตรงนี้ด้วยนะครับ มีการอัพพลังอื่นอีกไหมเออไม่มีครับ อีกอีกอย่างหนึ่ง Artifact พยายามตีบวกด้วย บวกสูงสุดคือบวก ยี่สิบ ครับ มันจะได้ทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีก สี่ ออฟ เวลาตีบวกก็บวก ห้า ออฟหนึ่ง มันจะเพิ่มทีละออฟ อาจจะมีโอกาสออฟซ้ำ บวก สิบ บวก สิบห้า แล้วก็บวก ยี่สิบ ก็พยายามตีบวก ยี่สิบ แต่พยายามคัดออฟเป็นพวกเปอร์เซ็นต์ให้เยอะๆ แค่นี้ครับ จบแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ จบไปในส่วนการทำไกด์นะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่ทำค่าพลัง สองแสน ยังไงนะครับผม เออเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดตู้เล่นแล้วกัน ตัวก็ยังไม่ได้ไม่ครบสักทีเอาของมันได้ครบหมดแล้วเหรอ เวนกระดามอ๋อเพื่อนๆอย่าลืมดองด้วยนะครับ เดี๋ยวนางเอกใกล้เข้านะครับ เดี๋ยวนางเอกเหลือแค่เจ็ดวันนะ ดองข่าวเยอะเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดตรงนี้เล่นแล้วกันนะครับ มันการันตีแล้ว ตอนนี้อยากได้น้องหมัดน้ำนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างแม่ง อ้าวได้อะไรเอ่ย หรือว่ามิน อ้าว ในสุดก็ได้มินบยอกกูสักทีนะครับ ได้ตัวฮิวสักทีนะ โอ้โห เล่นมาตั้งแต่เปิดเซฟยันวันนี้เพิ่งจะได้ ได้ตอนนี้ก็เฉยๆแล้วแหละ ไม่รู้ว่ามาทำไม <laughs> แต่ตอนนี้ขาดน้องเนี่ย น้องน้องน้ำแข็งนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เฉยๆแล้วทุกวันนี้นะ มาเปิดไปอีกทีให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆหยองไปเลยแล้วกันครับ ให้เพื่อนๆดูไปอีกทีหนึ่งไอสิบโลไปแล้วโยโฮอ้าวเหี้ยเอาจริงเอาแค่แปดมาไหมเออเพิ่มอุ้ยมาว่ะน้องหมัดน้ำแข็งดิโอ้โหเอมม่าครับ เรียบร้อยเลย ไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจหมีนั่นแหละอ่ะขอให้คนเล่นเกม Solo Leveling Arise ยังมีความสุขนะครับ ตอนนี้มันไม่มีไกด์อะไรทำแล้วหมีทำจบตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วแหละ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เดี๋ยวก็มาลงใหม่นะครับ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุข อย่าลืมเล่น สิบห้า เกมนะครับ